สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Saciraphat Keerin ม.5/9 เลขที่ 22 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดวิเคราะห์วิจารณ์เรื่องโคลนติดล้อ ตอนนิยมความเป็นเสมียนค่ะ การสะท้อนปัญหาค่านิยมที่ผิดพลาดในสังคมไทยสมัยรัชกาลที่ 6 ที่ยกย่องอาชีพเสมียนจนเกินความเหมาะสมและมองข้ามคุณค่าของอาชีพเกษตรกรรม ซึ่งเป็นรากฐานของประเทศ บทนี้พูดถึงความนิยมในการเป็นเสมียนของหนุ่มสาวในยุคนั้น ที่สนใจงานเสมียนมากกว่าการกลับไปช่วยทำเกษตรที่บ้านเกิด เพราะเห็นว่าเสียเวลา คิดว่าตนเองเป็นผู้ที่ได้รับการศึกษาสูง จึงไม่สมควรที่จะไปทำงานที่คนไม่รู้จักหนังสือก็ทำได้ ในการทำงานเสมียนไม่สามารถทำได้ตลอดไป เพราะเมื่อถึงเวลาหนึ่ง เมื่อเห็นว่าทำงานไม่ได้แล้วก็จะถูกคัดออก บรรดาเสมียนที่เคยทำงานเสมียนทำอย่างอื่นไม่ได้เลย จุดจบก็จะมีด้วยกันสองทางคือ ถ้าเป็นคนดี คนทำงานสุจริต ก็แอบไปใช้ชีวิตบั้นปลายแล้วตายไปอย่างเงียบๆ แต่ถ้าเลือกทางทุจริตก็จะมีความสุขอยู่พักหนึ่ง แต่สุดท้ายก็ถูกจับและจำคุก ไม่ว่าจะทางไหนก็น่าเวทนาไม่ต่างกัน กลวิธีในการแต่งบทความเรื่องโคลนติดล้อ ตอนความเป็นเสมียน ผู้ประพันธ์มีกลวิธีการเขียนที่ชวนอ่าน น่าติดตาม มีการลำดับเนื้อหาเป็นขั้นตอน อ่านเข้าใจง่าย โดยแบ่งย่อหน้ายาวสั้นสลับกันไป รวม 11 ย่อหน้า แต่ละย่อหน้าที่ประเด็นสำคัญ มีเนื้อหาสาระน่าสนใจ และมีการนำเสนอต่อเนื่อง สัมพันธ์กันอย่างดี เริ่มต้นจากคำนำที่จูงใจให้ผู้อ่านสนใจติดตาม โดยการนำเสนอปัญหาที่เกิดจากการให้การศึกษาแก่ประชาชน ซึ่งผู้ประพันธ์แสดงความคิดเห็นว่า ให้ผลเป็นที่น่ารำคาญ ทำให้ผู้อ่านเกิดความสนใจ ติดตามหาคำตอบ ไม่ว่าปัญหานั้นจะคืออะไร ในส่วนของเนื้อหาที่นำเสนอแต่ละย่อหน้า ผู้ประพันธ์ได้อธิบายเนื้อหา ความสำคัญ แสดงเหตุผล ใช้ตัวอย่างประกอบได้อย่างชัดเจน บางครั้งมีการกระตุ้นให้ผู้อ่านคิดโดยใช้คำถาม ให้ผู้อ่านนำไปคิดต่อ นับเป็นวิธีการประพันธ์ที่มีคุณค่า ใช้เป็นแบบอย่างของบทความแสดงความคิดเห็นได้เป็นอย่างดี ขอบคุณค่ะ